วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอนนางสาวยุพิน อรัญรักษ์โรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของโรงเรียนชินนุกูลวิทยาในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด -19 โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำลอกเลียนแบบหารายได้แต่อย่างใดโดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.ผู้จัดทำนางสาวยุพิน อรัญรักษ์ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยาค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะอันนี้ต่อจาก ช่วงที่เรามาเรียนกันแล้วกันนะคะซึ่งบางกลุ่มเนี่ยนะคะก็อาจจะทำแล้วนะคะทีนี้ครูขอโทษค่ะครูเนี่ยขอทวนแล้วกันในเรื่องของอัลกอริทึมนะคะซึ่งอัลกอริทึมนะคะเป็นขั้นตอนที่เราใช้แก้ปัญหานะคะประกอบด้วยวิธีการที่เป็นขั้นๆนะคะจนกระทั่งแก้ปัญหาได้สำเร็จนะคะการแสดงอัลกอริทึมเนี่ยทำได้หลายวิธีเช่นการเขียนบอกเล่าวาดภาพหรือว่าการใช้สัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ทีนี้สำหรับการใช้สัญลักษณ์เนี่ยเราจะต้องเลือกใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะโดย ตัวอย่างของสัญลักษณ์เนี่ยนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่ 13 นะคะนักเรียนดูหน้าที่ 13 นะคะอันนั้นคือตัวอย่างสัญลักษณ์นะคะของการแสดงการแก้ปัญหาในเรื่องของอัลกอริทึม ทีนี้เรามาดูกันที่หน้าที่ 18 ค่ะ หน้าที่ 18 เนี่ยนะคะบอกว่าให้นักเรียนเรียงลำดับกิจกรรมที่กำหนดพร้อมอธิบายนะคะเหตุผลของการเรียงลำดับให้ครูด้วยนะคะเขามีกิจกรรมมาให้ 6 กิจกรรมค่ะนะคะกิจกรรมแรกนะคะก็คือคำว่ารับประทานอาหารเช้า 2 แปรงฟัน 3 ไปโรงเรียน 4 อาบน้ำ 5 จัดหนังสือใส่กระเป๋า 6 แต่งตัว ทั้ง 6 กิจกรรมนี้เขายังไม่ได้เรียงมาให้นักเรียนนะคะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเรียงกิจกรรมแล้วกันนะคะนักเรียนคิดว่าจาก 6 กิจกรรมนี้กิจกรรมอะไรควรอยู่ลำดับที่ 1 คะ กิจกรรมแปรงฟันค่ะ 2 คืออะไร อาบน้ำค่ะ 3 ค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วทำอะไร แต่งตัว 4 รับประทานอาหารเช้า 5 จัดหนังสือใส่กระเป๋าและสุดท้ายคือ 6 ไปโรงเรียนนั่นเองนะคะเดี๋ยวในช่องของกิจกรรมให้นักเรียนนำทั้ง 6 กิจกรรมนี้เขียนลงไปเลยซึ่ง 1 คืออะไรแปรงฟัน 2 อาบน้ำ 3 แต่งตัว 4 รับประทานอาหารเช้า 5 จัดหนังสือใส่กระเป๋า 6 ไปโรงเรียนทีนี้เรามาดูในเรื่องของเหตุผลนะคะ เหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงใช้กิจกรรมแปรงฟันอยู่อันดับที่1นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเราตื่นนอนแล้วเนี่ยเราควรแปรงฟันเป็นลำดับแรก เพราะจะช่วยกำจัดคราบสกปรกและแบคทีเรียในช่องปากของเรานี่เอง 2 อาบน้ำนะคะ เมื่อเราแปรงฟันเสร็จนะคะ ควรอาบน้ำเพราะอะไร เพราะจะช่วยชะล้างแบคทีเรียและเหงื่อไคลตามร่างกายของเรานะคะ 3 แต่งตัวนะคะ แต่งตัวคือเมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้วควรแต่งตัวและสวมใส่เครื่องนุ่งห่มให้เหมาะสมกับกาลเทศะของเรานะคะ 4 รับประทานอาหารเช้าก็คือว่าเมื่อเราแต่งตัวเสร็จควรรับประทานอาหารเช้าเพราะว่าอาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญและควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นั่นเอง 5 จัดหนังสือใส่กระเป๋า ก็คือเมื่อเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จควรจัดหนังสือใส่กระเป๋าเพราะว่าการจัดหนังสือให้ตรงกับวิชาที่เรียนในแต่ละวันจะช่วยลดน้ำหนักกระเป๋าได้นะคะ 6 ไปโรงเรียนนะคะ ก็คือเมื่อทำกิจกรรมทั้งหมดแล้วก็คือแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเช้าจัดหนังสือใส่กระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วควรไปโรงเรียนเพราะการเรียนเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ อันนี้คือเหตุผลนะคะ ในหน้าที่ 18 เนี่ยนักเรียนเขียนกิจกรรมทั้ง 6 กิจกรรมเลย แล้วก็ เขียนบอกเหตุผลให้ครูด้วยนะคะ ต่อจากหน้าที่ 18 คือหน้าที่ 19 นะคะ หน้าที่ 19 เนี่ยเห็นไหมคะ ข้อ 2.1 เขาบอกว่าจากลำดับการแก้ปัญหานักเรียนจะเขียนเป็นผังงานหรือว่า flowchart ได้อย่างไร ในการเขียน flowchart นะคะ หรือว่าผังงานเนี่ยนักเรียนก็นำทั้ง 6 กิจกรรมนะคะ เอามาเขียนนะคะ เป็นผังงานในหน้าที่ 19 เห็นไหมคะ ข้อ 2.1 นะคะ ผังงานหรือ flowchart เนี่ยของหน้านี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกที่นักเรียนต้องห้ามลืมเลยนะคะ คือสัญลักษณ์ตัวนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์เริ่มต้นนั่นเองนะคะ นั่นเองเขียนเริ่มต้นแล้ว 6 กิจกรรมนะคะ ก็คือแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเช้าจัดหนังสือใส่กระเป๋าแล้วก็ไปโรงเรียนเนี่ย 6 กิจกรรมนี้เราต้องมี process ทั้งหมดกี่ process คะ process เนี่ยก็คืออะไรเอ่ย 5 process นะคะ อย่างหน้าที่ 13นักเรียนเปิดสัญลักษณ์ดู หน้าที่ 13 สัญลักษณ์ process คือสัญลักษณ์ที่ 2 ค่ะ เห็นไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้า มุมแหลมนะคะ process ในที่นี้หมายถึงการปฏิบัติงานหรือกระบวนการนั่นเอง แล้วมันมี 6 กิจกรรม แสดงว่าต้องมี process ทั้งหมดกี่อันคะ ต้องมีทั้งหมด 6 เลยค่ะ 1 2 3 นะคะ 4 5 แล้วก็ 6 นักเรียนต้องวาด process ตัวนี้ทั้งหมด 6 อันค่ะ ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้6 อัน แล้วก็เว้นช่องไว้สำหรับการวาด flow line flow line คือสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรนี่นะคะ หมายถึงทิศทางการดำเนินงานต้องมีนะคะ ต้องมีขั้นทุก process นะคะ แล้วก็นักเรียนวาด process ให้ยาว แล้วก็ให้พอดีกับตัวหนังสือของนักเรียนก่อน เพื่ออะไร เพื่อมันจะได้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เกิดความสวยงามนะคะ ไม่ใช่ว่านักเรียนเขียนไปแล้วเพิ่งจะมาวาดไม่เอานะคะอ่ะเริ่มต้นก่อนแล้วนะคะพอเริ่มต้นเสร็จแล้ว แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว รับประทานอาหารเช้า จัดหนังสือใส่กระเป๋า ไปโรงเรียนและสุดท้ายคือคำว่าจบนะคะ ทุกครั้งที่เขียนผลงานผังงานค่ะ นอกจากจะมีคำว่าเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็จะมีคำว่าจบด้วย สัญลักษณ์เริ่มต้นกับสัญลักษณ์จบจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะคำว่าเริ่มต้นกับจบสัญลักษณ์เดียวกันหน้าตาเหมือนกันเลยสีเหมือนกันด้วย process ก็เหมือนกัน process นะคะ ก็ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน flow line หรือว่าทิศทางการดำเนินงานก็คือสัญลักษณ์เดียวกันนั่นเองนะคะ จาก flowchart ที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับค่ะ เรียงลำดับยังไงเห็นไหมคะ นักเรียนดู flow line หรือว่าลูกศร ลูกศรเนี่ยชี้ลงมาข้างล่างหมดเลย ไม่มีแยกไปทางซ้ายหรือว่าแยกไปทางขวา แล้วผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับเนี่ยจะมีแค่เริ่มต้นนะคะ process flow line แล้วก็จบเท่านั้น ลูกศรจะชี้ลงอย่างเดียวนะคะจำไว้นะคะว่าผังงานแบบนี้เรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าครูถามนักเรียนว่าจากลำดับการแก้ปัญหาเนี่ยนักเรียนคิดว่าขั้นตอนใดสามารถสลับกันได้ ขั้นตอนใดคะมีแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเช้าจัดหนังสือใส่กระเป๋าไปโรงเรียนนักเรียนคิดว่าขั้นตอนไหนใน6ขั้นตอนนี้มันสามารถสลับกันได้ นักเรียนจะไปโรงเรียนก่อนที่จะแปรงฟันได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะนักเรียนจะอาบน้ำเสร็จแต่งตัวก่อนแล้วก็มาแปรงฟันได้ไหมคะก็ไม่ได้นะคะฉะนั้นนักเรียนเราสังเกตดูแปรงฟันกับอาบน้ำสลับกันได้ไหมสลับกันได้นะคะการแปรงฟันและการอาบน้ำเนี่ยสลับกันได้เพราะว่าเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกเหมือนกันแล้วก็ทำให้ร่างกายสะอาดเหมือนกันนะคะจึงทำขั้นตอนใดก่อนก็ได้บางคนอาจจะอาบน้ำก่อนแล้วค่อยแปรงฟันก็ได้บางคนอาจจะแปรงฟันก่อนแล้วค่อยอาบน้ำได้ แต่นักเรียนรับประทานอาหารเช้าก่อนค่อยมาแปรงฟันได้ไหมมันก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้เรียนดูต่อนะคะ ในหน้าที่ 20 ค่ะ เขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการสั่งงานให้ศิลปินค่ะวาดภาพในส่วนที่ขาดหายไปนะคะ นักเรียนจะเขียนผังงานอย่างไรนะคะ โดยการนำตัวเลขของบัตรคำสั่งมาเขียนเป็นผังงานเขามีบัตรคำสั่งมาให้4ใบเห็นไหมคะ จะมี เดินซ้ายเดินขวาเดินขึ้นเดินลงนั่นเอง ศิลปินตัวนี้เนี่ยนักเรียนเคยทำแล้วในตัวโค้ดนั่นเองนะคะ ดูค่ะ อันดับแรกเลยแน่นอนผังงานนะคะ เห็นไหมผังงาน อันนี้เรียกว่าผังงานอะไรนะ ไม่มีการที่ว่า flow line หรือว่าทิศทางการดำเนินงานจะชี้ไปทางซ้ายหรือว่าชี้ไปทางขวาเลย อันนี้คือผังงานที่เรียกว่า ถูกต้องค่ะ ผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนั่นเอง ทีนี้นักเรียนดูที่ตัวศิลปินนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะมีวาดผังงานนะคะ สัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ นักเรียนต้องมีสัญลักษณ์เริ่มต้นก่อนนะคะ ต่อไปดูที่ตัวศิลปินค่ะ นี่ตัวศิลปินนะคะ ตัวศิลปินนะคะ ต้องวาดขึ้นไปข้างบน วาดขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องใช้สัญลักษณ์หมายเลขอะไรคะ หมายเลข3ค่ะ เมื่อขึ้นไปข้างบนแล้ว ไปยังไงต่อคะ2ค่ะนะคะ ไปที่2นั่นเองนะคะ2แล้วก็ ลงมา4ค่ะ จากนั้น สัญลักษณ์ที่2ค่ะ จากนั้น3ค่ะ ขึ้นไป เมื่อขึ้นไปแล้วก็ไปยังไงต่อ สัญลักษณ์ที่2ค่ะ และสุดท้ายลงมาคือสัญลักษณ์ที่4นั่นเอง และถ้านักเรียนทำตัว process เสร็จเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายอย่าลืมคำว่าจบค่ะ เป็นสัญลักษณ์สุดท้ายนั่นเอง ทีนี้ลองดูที่หน้าที่21นะคะ หน้าที่21เนี่ยเขามีลูกปิงปองมาให้นะคะ จะเป็นลูกปิงปองสีขาวแล้วก็สีส้มเยอะแยะมากเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนต้องการหยิบนะคะ แล้วก็แยกลูกปิงปองสีขาวกับสีส้มออกจากกันนะคะ วิธีการวาดผังงานนะคะ ผังงานจะเป็นลักษณะแบบครูค่ะ ผังงานนี้คือนักเรียนต้องวาดลงไปในหน้าที่21นะคะ ส่วนหน้าที่20เนี่ยในเรื่องของศิลปินนักเรียนก็ต้องวาดตามครูไปนะคะ อันนี้คือหน้าที่21แล้วนะคะ เริ่มแรกเลยนักเรียนต้องคิดก่อนแล้วอ่ะสัญลักษณ์แรกค่ะ เริ่มต้น เริ่มต้นเขาบอกว่าให้เราหยิบลูกปิงปองถูกไหมคะ ในกระบวนการทำงานนะคะ อะไรคือกระบวนการทำงานที่เราจะต้องทำหลังจากเริ่มต้นแล้ว จากโจทย์เลยค่ะ เขาให้ทำอะไรคะ หยิบลูกปิงปองค่ะหยิบลูกปิงปองจะอยู่ในกระบวนการนะคะจากนั้น เมื่อหยิบลูกปิงปองและเราต้องมาทำการแยกลูกปิงปองนั่นเองนะคะทีนี้แยกลูกปิงปองถ้าเราบอกว่า หยิบได้สีขาวนะคะหยิบได้สีขาวจริงให้ระวังทางซ้ายค่ะนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้หยิบได้สีขาวล่ะเราหยิบได้สีส้มนะคะให้ระวังทางขวานั่นเองนะคะแค่นี้เองค่ะ สิ้นสุดการทำงานแล้วนะคะสิ้นสุดการทำงานแล้วนะคะอันนี้คือ ผังงานของการหยิบลูกปิงปองแล้วกันนะคะซึ่งผังงานตัวนี้ค่ะเราเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบมีเงื่อนไขนะคะถ้าจากหน้า 20 นะคะเราเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับเรียงลำดับลงมาคือ flow line หรือว่าทิศทางการดำเนินงานอาจจะชี้ลงมาอย่างเดียวไม่มีแยกซ้ายไม่มีแยกขวาแต่ผังงานตัวนี้ค่ะในหน้าที่ 21 เนี่ยเห็นไหมคะว่าจะมีลูกศรเนี่ยชี้ไปทางซ้ายแล้วก็ลูกศรที่ชี้ไปทางขวาแล้วก็มีตัวของอะไรคะตัวนี้ค่ะ decision เข้ามานะคะ decision คืออะไรนะคะลองย้อนกลับไปที่หน้าที่ 13 ค่ะ decision หมายถึงการตัดสินใจนั่นเองนะคะภาษาอังกฤษคือ decision นะคะ มีการตัดสินใจขึ้นมาแล้วก็มีการแยกไปทางซ้ายแยกไปทางขวาแน่นอนค่ะเราเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะคะ จากในคลิปเนี่ยนะคะเมื่อกี้นี้ที่ครูได้พูดไปนะคะงานที่นักเรียนต้องทำคือหน้าที่ 18 และหน้าที่ 19 ถูกไหมคะหน้าที่ 18 คือให้นักเรียนเอากิจกรรมทั้ง 6 กิจกรรมมาเรียงแล้วก็เขียนบอกเหตุผลให้ครูส่วนหน้าที่ 19 คือให้เราลำดับการแก้ปัญหาก็คือวาดผังงานนั่นเองนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 20 นะคะก็คือในเรื่องของศิลปินเห็นไหมคะครูก็มีวิธีการทำให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนวาดตามครูได้เลยนะคะ ปิงปองแล้ววิธีการส่งงานค่ะอันนี้คือเป็นลายกลุ่มการส่งงานนะคะของวิชาเทคโนโลยีในช่วงโควิดของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วิธีการส่งงานรบกวนผู้ปกครองแล้วกันนะคะอาจจะถ่ายรูปนะคะงานแต่ละหน้าส่งครูคือสร้างอัลบั้มของตัวเองก็ได้แล้วเขียนชื่อน้องมาหรือนะคะถ้าผู้ปกครองบอกว่าคุณครูให้งานหลายหน้านะคะ ให้งานหลายหน้าผู้ปกครองอาจจะถ่ายหน้างานค่ะหน้างานค่ะเป็นวิดีโอนะคะในแต่ละหน้ามาให้ครูว่านักเรียนเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่ในคลิปวิดีโอเนี่ยให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนหรือครูขอโทษค่ะให้นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยบอกชื่อมาชื่อน้องมาว่าชื่อเด็กหญิงเด็กชายอะไรนะคะอยู่ชั้นป.3 ห้องไหนนะคะแจ้งครูมาในคลิปวิดีโอได้เลยขอความกรุณาคลิปวิดีโอผู้ปกครองอย่าให้ยาวเกินไปนะคะอย่าเกิน3หรือ5นาทีเพราะว่า ถ้า วิดีโอที่นานเกินไปเนี่ยเวลาส่งในไลน์เนี่ยมันจะส่งมาไม่ถึงครูมันจะส่งไม่ได้นะคะฉะนั้นก็ ก็คือถ่ายวิดีโอแค่ช่วงหน้างานอย่างเดียวเนอะมีไม่กี่หน้าก็ไม่น่าจะถึงนาทีแล้วก็แจ้งครูมาแต่ถ้าผู้ปกครองคนไหนไม่สะดวกถ่ายวิดีโออยากจะถ่ายเป็นภาพถ่ายก็ได้นะคะถ้าเป็นภาพถ่ายก็รบกวนเนี่ยผู้ปกครองนะคะสร้างเป็นอัลบั้มเนอะนะคะสร้างเป็นอัลบั้มแล้วก็ พิมพ์บอกชื่อครูนะคะว่าน้องชื่ออะไรนะคะอยู่ชั้นไหนนะคะ ครูก็ขอขอบคุณนะคะผู้ปกครองที่นะคะ เอาใจใส่ดูแลนักเรียนในช่วงการเรียนออนไลน์นะคะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยนักเรียนถ้ามีปัญหาอะไรผู้ปกครองเนี่ยทักไลน์ถามคุณครูได้นะคะในการส่งงานเนี่ยเป็นการเช็คเวลาเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนอยู่บ้านนักเรียนก็ดูแลตัวเองเนอะนะคะใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะงดการเดินทางไปในช่วงที่เป็นพื้นที่เสี่ยงหรือว่าการแออัดต่างๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเนอะนะคะถ้าเราอยากให้เปิดเรียนไวๆแล้วก็รู้จักการป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่เอาใจใส่ดูแลนักเรียนในช่วงการเรียนออนไลน์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ